สวัสดีครับทุกคนในวันนี้นะทุกคน ผมจะพาทุกคนครับไป เดินป่าเดินป่าเดินเล่นนะครับผม เพราะว่า วันนี้เป็นวันที่แบบว่างจัดนะครับผม ก็เลยไม่รู้จะไปทำอะไรนะครับผมก็เลย จะมาเดินเล่น ในป่านะครับผม ซึ่งตอนนี้นะทุกคนฝนก็เพิ่งจะตกเสร็จใหม่ๆเลยนะครับผมทำให้ผมเนี่ย เปียกพอสมควรนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวเราจะไปเดินชม ธรรมชาติกันนะครับผม นี่นะครับทุกคนก็เป็นเส้นทางที่ พวกควายพวกวัวเนี่ยใช้ในการ เดิน หากินนะครับผมแล้วก็ อาจจะเป็น แล้วก็บางทีก็จะมีพวก คนเนี่ยใช้ในการเออ เดินมา ดูวัวดูควายนะครับผม ซึ่งใน ตอนนี้นะครับฝนตกเสร็จนี่ธรรมชาตินี่สวยงามมากเลยทุกคน เราจะเดินดูรอบนะครับว่ามันจะมีอะไร ให้น่าสนใจบ้างนะครับผม ซึ่งตรงนู้นนะครับทุกคน หมอกสวยมากจางๆแล้วก็มีต้นไผ่ที่ออกดอกด้วย ธรรมชาติสวยงามดีมากเลยนะทุกคน นี่ แล้วก็ข้างล่างตรงนู้นนะครับทุกคน มันหญ้ามันรกมากเลยนะผมเดินไปไม่ได้ ระหว่างทางที่เราเดินมาแล้วก็เจอพวกสมุนไพรต่างๆนะครับผม นี่ก็เป็นสมุนไพรนะครับผม ขึ้นเป็นกองเป็นกองเลยนะครับ โอ้ และนี่ครับทุกคนก็เป็น เออ เส้นทางที่พวกควายพวกวัวเนี่ยใช้ในการเดินนะครับผมดูครับดู ร่องรอยที่มันเดินครับโอ้โห สงสัยมันคงจะล้มนะทุกคน และตรงนี้ก็เป็นเส้นทางที่พวก ชาวบ้านใช้ในการ มาของป่านะครับผม ซึ่งเป็นทางที่แบบ โหดร้ายมาก ไม่เก่งจริงห้ามมานะครับ โอ้ สวยมากมาย อึบชุบอึบชุบอึบชุบ ตรงนี้ทุกคนก็จะเป็น เส้นทางที่แบบหญ้า ขึ้นรกมากเลยนะครับ นี่ ลื่นแน่นอน อู้ นี่นะทุกคน ช่วงนี้ก็เป็นช่วงปลายหน้าฝนแล้วเนาะ ก็จะมีพวกหน่อไม้นะครับทุกคนขึ้นเต็มเลยนะครับผม เพราะไม่มีคนห่างเพราะมันอยู่ไกล จากหมู่บ้านนะครับ นี่ ที่เราเดินไปสักพักนะครับประมาณสักอีกสักสองกิโลนะครับเราก็จะเจอ ไร่ของชาวบ้านนะครับผม และนั่นคือ จุดหมายที่เราจะเดินไปถึงนะครับ และในตอนนี้นะทุกคน ผมก็ได้เดินมาเจอ นี่นะทุกคนข้างหลังผมก็คือเป็นไม้ไผ่นะครับผม ซึ่งไม้ไผ่ตรงนี้นะครับผม เออผมไม่รู้ว่าใครนะครับมา หาหนอนไผ่นะครับผม ยุงเยอะมากเลยนะครับแบบนี้ เขามาหาหนอนไผ่นะครับผม เพราะว่าช่วงแบบนี้นี่หนอนไผ่ก็จะอยู่ตาม เออหน่อไผ่ที่แบบ ขึ้นแบบ สูงๆแล้วนะครับผม แล้วก็ตอนนี้นะครับยุงเยอะมาก เดินมาถึง วันสองกิโลแล้วนะครับเหลือโลนึงก็น่าจะถึง เออจุดหมายแล้วนะครับทุกคน ซึ่งข้างๆก็มีแต่ต้นไผ่นะครับต้นไผ่แล้วก็ต้นไผ่ มันเป็นไผ่ข้าวหลามนะทุกคน แต่บ้านผมเนี่ยเขาใช้ เออทำ ข้าวหลามกินกันนะครับผม ในป่าในเขาแบบนี้ทุกคนถ้าเราเดินมาเนี่ยเราสังเกตดีๆเราจะเห็น พันไม้ต่างๆมากมายนะครับสวยงามมากนะทุกคน และข้างบนนี้ก็เป็นพวกกล้วยไม้ป่านะครับผม ซึ่งมันมี หลายต้นมากเลยนะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดนะครับผม ซึ่งมันสวยนะทุกคนแต่เราไม่สามารถเอากลับบ้านได้นะครับเพราะว่า ถ้าเราไปนะครับความงามของธรรมชาติก็จะหายไปด้วยนะครับผม นี่ หลายกอเลยนะทุกคน นี่ก็จะเป็นพวก ต้นไผ่ ก็หวังว่าปีหน้านะครับไฟไฟป่าจะไม่มานะครับ มันจะเติบโต นี่ก็คือเส้นทางนะครับที่เขาใช้ในการสัญจรมานะครับทุกคน ดูครับดูเป็นร่องลึกมาก และนี่นะทุกคนเราเดินมาแล้วก็เจอ กระชัยนะครับผม เพราะว่าปีนี้เนี่ย โควิดแรงนะครับผม ราคากระชายนี่สูงนะครับผมทำให้เขาเนี่ยมาขุดกระชายกันในป่าเยอะนะครับผมแต่ว่า ผมคิดว่าเขาน่าจะขุดไปไม่ได้นะครับเพราะว่า กระชายยังอ่อนอยู่นะครับผมมันยังไม่ถึงจุดที่แก่จัดนะครับผม ดูครับดู นี่คือต้นกระชายนะครับผม กระชายหัวเล็ก นี่นะทุกคนใหม่ๆเลยนะทุกคนดูครับดู นี่นะทุกคนก็คือเป็นรอย นี่นะทุกคนนี่เป็นรอยหมูหมูหมูลิงนะครับผม ขุดคุยหาพวก ไส้เดือนพวก แมงบอนกินนะครับทุกคน นี่ก็เป็น รอยตีนควายนะครับผมตัวใหญ่มาก ป่าไม้นะครับทุกคนสวยมาก ตอนนี้นะทุกคนมันก็เริ่มจะมีแดดขึ้นมาแล้วเนาะ ทำให้มันเนี่ยค่อนข้างที่จะสดชื่นนะครับผม ตอนนี้นะทุกคนเราก็ได้เดินทางนะครับแล้วก็มาเห็นป้ายนะครับผม ซึ่งอยู่บนนั้นนะครับผมเราไปดูท้องป้ายมันคือป้ายอะไร โอ้ ตรงนี้นะทุกคน มันคือป้ายอุทยานนะครับผม แสดงว่าเราใกล้ถึง จุดหมายของเราแล้วนะทุกคน ดูครับทุกคน ข้างล่างนี้นะผมโหมีหมอกจางๆนะครับผม ซึ่งมันดูแล้วมันสบายตามาก ในตอนนี้นะทุกคนเราก็เริ่มเห็น ไร่ของคนของชาวบ้านแล้วนะครับผมนี่ ตรงนู้นนะครับผมเห็นขอบฟ้าแล้วนะครับเมื่อกี้เราไม่เห็นขอบฟ้าเลยนะครับผม เรามีแต่เห็นแต่ต้นไผ่ต้นไม้นะครับผมนี่เราก็เริ่มเห็นท้องฟ้าแล้วแสดงว่า เรามาถึงจุดหมายแล้วนะครับทุกคน และในตอนนี้นะครับทุกคนผมก็ได้เดิน ออก มาจากป่าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม และตอนนี้ครับผมก็ได้เดินมาถึงไร่ของคนอื่นเลยนะครับผมซึ่งอยู่ข้างหลังผมนี่แหละ ข้างหลังผมก็ใช่นะแต่ว่าเขาไม่ได้ทำ มาหลายปีแล้วนะผมทำให้มี หญ้าขึ้นรกมากเลยนะครับผม เพราะว่ารถผมก็อยู่แค่ข้างล่างนี้นะครับผมเดินไปไหนก็ถึงแล้วนะครับคน แล้วก็ คลิปนี้นะครับผมคลิปเดินป่าแบบนี้นะครับผม การเดินป่าเนี่ยแบบนี้นะทำให้เราเนี่ยมี ความคิดเกิดขึ้นหลายๆอย่างนะผมทำให้เรามีเวลาคิด หลายสิ่งนะครับผมแล้วก็มีเวลา ส่วนตัวของเราด้วยนะครับผม โอเคครับผมคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผมแล้วเจอกันคลิป เดินป่าต่อไปนะครับผมว่าผมจะไปเดินป่าแบบไหนอีกนะครับผม